รวยจนอึ้ง เปิดค่าตัว คิมซูฮยอน แพงสุดในประเทศทรัพย์สินพันล้าน คิมซูฮยอน พระเอกเบอร์หนึ่งแห่งวงการบันเทิงเกาหลี ค่าตัวพุ่งทะยานแบรนด์ดังรุมจีบ คิมซูฮยอน พระเอกหนุ่มมาก ความสามารถที่ครองบัลลังก์ซุปตาร์แห่งวงการบันเทิงเกาหลีมาอย่างยาวนาน ด้วยภาพลักษณ์ที่หล่อเหลาการแสดงที่ยอดเยี่ยม และความเป็นมืออาชีพทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ จากจุดเริ่มต้นสู่พระเอกค่าตัวแพงที่สุด ย้อนกลับไปในปี 2012 คิมซูฮยอนโด่งดังจากซีรีส์ Moon Embracing the Sun ซึ่งทำให้เขาได้รับค่าตัวสูงถึง 13.9 ล้านบาท ต่อตอน และยังได้รับค่าโฆษณาอีกมากมาย ต่อมาในปี 2013 ความโด่งดังของเขาก็พุ่งทะยานอีกครั้งจากซีรีส์ My Love from the Star ที่ทำให้ค่าตัวของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 23 ล้านบาทต่อตอน และยังสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์หรูในกรุงโซลได้อีกด้วย ในปี 2014 คิมซูฮยอนกลายเป็นเจ้าพ่อโฆษณาที่มีผลงานโฆษณามากถึง 30 ตัว และมีรายงานว่าเขามีทรัพย์สินรวมกว่า 774 ล้านบาท ในวัยเพียง 26 ปี ในปี 2020 สื่อรายงานว่า เขาได้รับค่าตอบแทน 15.1 ล้านบาทต่อตอน ซึ่งทำให้เขาเป็นนักแสดงเกาหลีที่มีค่าตัวสูงที่สุดในขณะนั้น ล่าสุดในปี 2024 กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในซีรีส์ Queen of Tears ทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาได้รับค่าตัวสูงถึง 297 ล้านบาทสำหรับซีรีส์ทั้งเรื่อง แม้ว่าทางผู้ผลิตจะออกมาปฏิเสธข้อมูลนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคิมซูฮยอนยังคงเป็นนักแสดงที่ทรงอิทธิพล และมีค่าตัวสูงที่สุดคนหนึ่งในวงการ แบรนด์ดังระดับโลกรุมจีบ นอกจากผลงานการแสดงที่โดดเด่นแล้ว คิมซูฮยอนยังเป็นที่ต้องการของแบรนด์ดังระดับโลกมากมาย โดยเขาได้เป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์ชั้นนำอย่าง Prada Mido YOU และอีกมากมาย ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความนิยมและอิทธิพลของเขาในระดับสากล คิมซูฮยอนจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถและความมุ่งมั่นในการทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ และได้รับความรักจากแฟนๆทั่วโลกอย่างแท้จริง